เขาไกลๆ โอ้ยังมีอยู่ลึกๆเป็นรั้วไปเลยรั้วสังกะสี
สี่เป็นพ่อ
เนี่ยครับตรงเนี้ย
เลยนะคามารันอ่ะเออ
อืม
คามารัน ใช่ได้ที่เขา ไปทำชั้นเดียวไม่ใช่เหรอ
นั่นนะที่ที่นั่งอยู่เห็นไหมครับที่นี่
อ๋อไง แกนั่งอยู่ตรงนี้เองเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ้าวนี่
ยินดีต้อนรับ ถนน เลียบชายทะเลจุดชมวิวพลายจำเริญอุทยานแห่งชาติ ขนอมหมู่เกาะทะเลใต้ สวยงามมากครับวันนี้ สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับโอ้โหจุดชมวิวจุดแรก จากขนอมไปสีชนนะครับนี่ โอ้โหสวยครับทะเลสวยวันนี้ครับ อันนี้คอเขา ตรงท่าเรือ ขนอมนะครับ โอ้โบสถ์สวยโบสถ์สวยครับ โบสถ์วัดพรหมโลก อำเภอพรหมพรหมคีรี สวยสวยสวย
มีรูปใบโพธิ์ ต้นไม้เป็นรูปใบโพธิ์เลย ไอ้ย่า
พระธาตุเจดีย์สีพรหม โลกโลกโลกสีพรหมโลก พระธาตุเจดีย์สีพรหมโลก สวยงาม สะอาดสะอ้านวัดพรหมโลก อำเภอพรหมคีรี สวยงาม อ๋อละ
เออ
อะไรเนินเทวอะไร
ท่าน้ำเทวดา
ท่าน้ำเทวดา ท่าน้ำเทวดานะครับ เฮ้ย เสี่ยงไหมเรา
อ๋อ เดินลงดีกว่าไหม โอ้รถมอเตอร์ไซค์มาอยู่ แล้วมันมีที่
ไอ้รถรถยนต์ไปได้ไหมครับรถยนต์ไปได้ไหมครับ รถยนต์รถผมนี่ไปได้ไหม ไปได้นะครับขอบคุณครับ
อืม ไม่ไม่รู้อยู่ไหม
ต้องโดนแบบนี้อยู่แล้ว สวยงาม เขื่อนน้ำล้นหน้าท่าเทวดา สถานที่ท่องเที่ยว ปลอดเหล้า ปลอดขยะ
จะเฉียวรถเราไหม
ไม่เฉียวครับ
รู้น่ะ
อันนั้น ซี ดับเบิลยู ดี ครับ โอ้ปุกกระจายไปเลย
ไม่ได้ถ่ายคลิปนี้ ตกนะ ไปน่ารัก
สวยงามครับ เราจะไปเซลฟี่ใกล้ๆนะครับ ลื่นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่ลื่นนะครับไม่ลื่นนะครับ น้ำนี่ไหลมาจากน้ำตก พรหมโลกนะครับ ไหลมาจากน้ำตกพรหมโลกนะครับสวยงามสวยสุดๆเลยครับ น้ำแรงมากครับนี่คือน้ำไหลไหลมาจากน้ำตกพรหมโลกครับน้ำตกพรหมโลก มีศาลา ให้นั่งพักผ่อนนะครับ จบ จบ โอ้สวยงามมากครับ น้ำไหลแรง สวยครับสวยสวยจริงๆเป็นสองชั้นนะครับสวยงามมากครับนี้น้ำไหลมาจากน้ำตกพรหม โลกนะครับน้ำตกพรหมโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั้นได้เสด็จพระน้ำตกพรหมโลกนี่ปีสองพันห้าร้อยสองนะครับปีสองพันห้าร้อยสอง กระผมยังไม่เกิดนะครับ นี้น้ำไหลมาจากน้ำตกพรหมโลกครับ แล้วก็เราเคยได้ไปเที่ยว สองครั้งแล้วครับน้ำตกพรหมโลกวันนี้จะมีโอกาสจะไปอีกครับ เดี๋ยววันนี้มาแวะที่ หน้าท่าเทวดา สวยงามครับ หนึ่ง สอง อุ๊บโอ้ เอาเราจะเดินทางต่อไปที่
ไปยืนไปยืนในน้ำ
โอ้จะไปยืนในน้ำอ๋อเขาจะไปยืนในน้ำก่อนนะครับไปข้างบนเลยครับผม เอาข้างบนเลยนะ เอาไว้ตรงไหนผมจะถ่ายให้ครับ นิดเดียวเอาทำไมทำไมทำไมดิทำไมดิ โยกมา <laughs> สวยงามครับสวยงาม โอเค เหวี่ยงดีที่สุดแล้วครับไม่ต้องตกใจ
เฮ้
ผมเหวี่ยงขวาสุดก่อนนะครับ
อ้ายมันตรงนั้นมัน
นี่เดี๋ยวอึ๊บไม่โดนปึ๊บสบาย โอ้เห็นไหมครับ โอ้โห สวยงาม
โอเค
คาเฟ่นั้นไปทางไหนอะ คาเฟ่ที่เขาแนะนำ